คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
พูดถูกใช่ไหมคะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเลย
อ่า โอ้ตอนเด็กๆนี่นะผมเอายางเนี่ยมามามาร้อยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เล่นกระโดดยางกัน
ใช่ค่ะ
เล่นไม่เคยเล่นไหม
ที่บ้านมี่ก็เล่นเหมือนกัน
โอ้เล่นโดดยางขึ้นยางลงนะ
ค่ะ
วิธีร้อยร้อยง่ายมากเลยรู้ไหมร้อยอะไรไม่ต้องใช้นี่เลยใช้นิ้วเท้าสองนิ้วอะ
คะ
แล้วก็คล้องไปก่อนแล้วก็ดึงออกแล้วคล้องไปดึงไปเรื่อยมันจะเป็นอย่างนี้โอ้เด็กๆทำได้แต่ต่อมานี่เราก็ยังทำได้แล้วง่ายขึ้นก็คือเอาไอ้นี่ทำอ่ะเหมือนเหมือนนี่เป็นนิ้วโป้งสองข้างเราเชือกวาง
ใช่ ค่ะ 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 อืมมัน
ทีละห้าเส้นห้าเส้นเนี่ยทำแล้วก็ร้อยมันไปเรื่อยๆร้อยมันไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ร้อยไปอีกห้าอันห้าอันเนี่ยแล้วมันก็ จะเป็นสายอย่างนี้นะครับเนี่ย
อืม
เหมือนกับที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ประโยชน์ค่ะคุณหมอ ไอ้ตัวยางยืดเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
อ๋อครับ คือคือเป็นการยืดข้อ ทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การยางยืดอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย
อืม
มีการป้องกันข้อต่อมันอักเสบ คือมันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง
อืม ค่ะ
ข้อเข่ากล้ามเนื้อบนล่างแข็งแรงจะไม่ปวดเข่า
เป็นการยืดเหยียดอย่างหนึ่ง
ถ้าเราดึงแบบนี้ข้อต่อตรง หัวไหล่เราดีขึ้นเราก็จะไม่ปวดไหล่
ค่ะ อืม
ถ้าเราดึงข้างหลังนี่ข้อต่อสะบักแข็งแรงมันก็ไม่ปวด คอบ่าไหล่
ค่ะคุณหมอ
คือ กระดูกเราสองท่อนเนี่ย มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าไม่มีกล้ามเนื้อดึงข้ามไปเกาะอีกข้างหนึ่ง
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อสองสองฝั่งมันไม่แข็งแรงมันก็จะเบาแล้วก็จะถูกมาชนกันมันก็ปวดอย่างสมมติว่าคนเรามีอายุมากๆนะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อบางส่วนมันจะ หายไปเพราะมันชิ้นเล็กกว่า
อืม
ถ้าเราไม่เกิดทำสมดุลเนี่ยจะเกิดอาการนี้พอมีอายุมากขึ้นนะไหล่มันจะห่อลง
ค่ะ
หลังจะก้มลงเรื่อยๆเพราะกล้ามเนื้อข้างหน้ามันมีพุงเยอะกล้ามเนื้อหลังมีกล้ามเนื้อน้อยมันก็จะถูกข้างหน้าดึงลงมาเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำให้เกิดความสมดุลคือด้านหลังกล้ามเนื้อด้านหลังได้ออกกำลังกายเพียงพอ
ค่ะ
เราก็จะยืนตรงได้เสมอเราก็จะไม่ยืนห่ออย่างนี้ความสูงเราก็จะไม่ลดลงร่างกายจะสมดุลสมส่วน
อื ม ค่ะ
สวยงามสมส่วน
คุณหมอคะ อยากรู้แล้วว่าทำยังไงบ้าง
อ๋อก่อนอื่นนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวก็ ยืดนับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็เข้ามา
ค่ะ
ทำได้ถึงห้าถึงสิบเซต
อืม
แต่ถ้าคนอายุอย่างมากผมเนี่ย ยืดออกไป
เอาที่ไหว
เรานับหนึ่งถึงสิบ
ค่ะ
แล้วทำแค่สองถึงสามครั้งแต่ละท่าพอแล้ว
อืม
เราเรามาลองลองลองกันเลยแล้วกันใช้อันนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ อ่า เริ่มอันนี้ก่อนนะคะคุณหมอ
อ่าเริ่มนะคือเทคนิคก็คือเราต้อง warm up ก่อน
วอร์มก่อนอ่ะคุณหมอคะ
แกว่งแกว่งแขน warm ก่อนนะ
ค่ะ
warm การ warm นี่ทำให้กล้ามเนื้อไม่บาดเจ็บ
อืม
ทำให้เลือดไหลเวียนไปตรงนั้นเพียงพอนะ
อืม
warm สักสามถึงห้านาทีนะ
ค่ะ
ตอนที่เราทำนี่นะ ข้อควรระวังก็คือต้องระวังอย่าให้มันตีกลับ
จับให้แน่นก่อน
อย่าไปแน่นนะอย่าให้มัน
ค่ะ
หลุดตีกลับนี่โอ้โหตีตีหน้าบาดเจ็บเลยนะไม่ได้
<laughs> ค่ะ
แล้วออกแดงช้าๆค่อยๆทำอย่าใจร้อนนะค่อยๆทำ
ต้องค้างไว้ก่อน
ทำเท่าที่ไหวนะจะเจ็บอย่าไปต่อนะ
ค่ะโอ้
แล้วหายใจธรรมดาหลังตรงอย่าหยุดหายใจ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
อันนี้เนี่ยเราเราเราต้องขอชมเชยทาง
สสส
สสส
ค่ะ
โครงการคนไทยไร้พุงนะฮะแล้วก็ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยทำออกมา
ค่ะ
แล้วก็ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้มีความเมตตาให้พนักงานทุกคนเนี่ยทั่วประเทศเอาท่อ พี วี ซี มาทำยางกับยางยืดทำแล้วไปแจกทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะแจกให้กับพระคุณเจ้า
อืมค่ะ อืม
พระสงฆ์ตามวัดต่าง
สามารถใช้กับผู้ที่
ๆ
กายภาพบำบัดอะไรต่างๆได้นะคุณหมอ
ได้ได้ได้หมดแต่ว่าหลักการคือต้องรู้ว่ามันมีท่าอะไรบ้างอย่างที่อย่างเงี้ยมันก็จะมีท่าคอบ่าไหล่
ค่ะ
ท่าสะโพกนะฮะท่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท่าข้างลำตัวคือทั้งทั้งตัวพูดง่ายๆว่าทำได้ทั้งตัวทั้งหมดสิบสองท่านะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่าหน้าท้องอะไรต่างๆด้วยท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสสสนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้ยางตัวนี้ด้วยดีไหม
ดีค่ะคุณหมอ
ถ้าท่าง่ายๆไม่กี่ท่านะฮะ
ค่ะ
แต่นี้สำหรับผมนะก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยแก่แล้ว <laughs> ก็ทำให้มันยาวนิดนึงผมก็จะทำทำพันมืออย่างนี้นะฮะเพื่อไม่ให้มันดีดกลับนะฮะ
ค่ะ ของมี่ก็จะเอาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเอาที่ไหว
ประมาณนี้แล้วแต่คนถนัด
ค่ะ
เราท่าแรกคือท่ายืดหน้าอก
อืม
ถ้าทำตรงนี้แล้วหน้าอกก็จะดีขึ้นดึงไปเลยแล้วก็เก่งไว้นะฮะตัวต้องตรงเขม่วท้องนับหนึ่งถึงยี่สิบหายใจด้วยนะครับอันนี้ท่าที่หนึ่งคือหน้าอก
โอเค ค่ะ
ท่าที่สองคือบริเวณกล้ามเนื้อลำตัวนะฮะโดยข้างหนึ่งมีวางผมก็จะดึงขึ้นไปให้ไหล่มันขนานแขนข้อศอกขนานกันไหล่ขึ้นไปอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ
นี่ท่าที่สองนะ
ค่ะ
นี่คือกล้ามเนื้อข้างลำตัวทางนี้จะทำงานคือเก่งไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบทำตัวตรงนะห้ามเอียงตามนะ
<laughs> ตัวตรงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ต่อไปก็เป็นท่าที่
สลับข้างนะคะ
สะบัด
สลับข้าง
ก็สะบัดก็จะขึ้นตรงไปจนสุดนี่ผมก็ยืดต้องต้องกะพอดีพอดีนะ
ค่ะ อันนี้ท่าที่สาม
คือเอาไปสุดทางเลยครับอันนี้สะบักหลังนะฮะ
เฉียง สามแล้วค่ะ
ท่าต่อไปอันนี้ท่าต้นขาละ
ต้นขา
ต้นขาละ
ค่ะคุณหมอ
คือต้นขานะก็น่องแล้วก็ขาหลัง
อืม
มันก็จะมีอยู่สามท่านะ
ค่ะ
ต้นขาก็คือเรานั่งลงหน่อยครับต้นขานะคือเอามือ
ค่ะ
ดันออกไปครับ
นี่คุณผู้ชมทำตามคุณหมอได้เลย
อันนี้เรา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 ต้องทำให้ตึงอย่างนี้นะฮะ ตึงก่อนอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ <chuckles>
ขึ้นมาแล้วก็ดันออกไป
อ่า ขนานไปกับพื้นนะคะคุณหมอคะ
อ่า รู้สึกตึงตรงนี้เนาะถ้าไม่ต้นขาไม่ตึงไม่ใช่นะตึงไหมครับ
ตึงค่ะคุณหมอคะ
เอาเท่าที่ได้ นับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็ปล่อย ท่าต่อไปคือท่า ท่ากดน่องนะครับอันนี้น่อง
กดน่อง เหยียบไว้เลยเหรอคะคุณหมอ
เหยียบไปแล้วก็ดึงขึ้นแล้วกดลงฮะกดลง อันนี้ได้ทั้งแขนได้ทั้งแขนด้วยแล้วได้น่องด้วยนะครับ
อันนี้ดึงให้ตึงนะคะคุณหมอ
ดึงให้ตึง
ค่ะ
แล้วก็หลังขาอีกท่าหนึ่งก็คือเอามันไปอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็เหยียบแล้วดึง แล้วก็ก้มลงนะฮะ เหยียบแล้วก็ก้ม เหยียบอย่างนี้แล้วก็ดึงหน้าขึ้น
ดึงเข้ามาข้างหน้า
มันมันจะต้องไปหลังนิดนึงครับน้องน้องไปหลังนิดนึงครับ
โน้มไปข้างหน้าใช่ไหมคะ อ๋อ
ดันลง เหมือนเราเราเราดันดันฝาผนังนะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ดูแล้วอาจจะ ต้องฝึกมากขึ้นเนี่ย หาได้ง่ายๆใน YouTube นะว่าการออกกำลังกายด้วยยางยืดก็จะเห็นนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่อง กล้ามเนื้ออย่างเดียวนะ มันยังทำให้เกิดการทรงตัวที่ดี
ค่ะ
ก็จะคนสูงอายุก็จะไม่หกล้ม
อืม
กล้ามเนื้อมีไม่ปวดเข่าปวดข้อ
ปรับปรับสมดุล
ปรับสมดุลร่างกายด้วย
ค่ะ คุณหมอฟังแบบนี้แล้วมีประโยชน์มากๆ สุดท้ายคุณหมออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคะ
ก็อยากจะให้คนไทย ไม่ปวดกระดูกไม่ปวดข้อไม่ปวดกล้ามเนื้อก็โดยการใช้ยางยืดอัศจรรย์เนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงข้อต่อแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะทำท่าละ สามถึงสิบ ครั้งต่อวัน ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ วินาทีค้างไว้
ค่ะ
แล้วตัวต้องตรง แล้วเกร็งท้องหายใจด้วย
อืม
แล้วเราทำตั้งแต่หัวจดเท้าก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สมส่วน แล้วก็เราจะอ่อนกว่าวัยมากอันนี้ทุกคนต้องการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะคุณหมอออกกำลังกายได้ทุกที่
ใช่
คุณผู้ชมลองนำเคล็ดลับไปปรับใช้นะคะ
แล้วก็ถ้าท่านไม่สามารถจะ ถักเองได้ก็มีขายหกสิบแปดสิบบาทเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่าถ้าจะเอาความเพลิดเพลินและความภูมิใจท่านก็ไปหาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่อร้อยสาย สายไฟแล้วยางเล็กๆมาทำ
อืม ค่ะ
ถ้ามันยังไม่พอก็ต่อไปอีก
อืม
เท่าที่จะได้
ค่ะ
ก็จะเกิดความภูมิใจและทำได้ด้วยตัวเองครับ
ค่ะ และที่สำคัญสามารถเป็นกิจกรรมในครอบครัวมานั่งวงล้อมทำเอาของใครของมันได้ชวนกันออกกำลังกายนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด